ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมให้ rank Radiant นะครับมานำทัพสองสาว rank Gold นะครับผมไปสู้กับ ห้า Iron ใครจะชนะนะฮะผมเห็นคอมเมนต์ว่าอยากให้คุณปลื้มมาออกคลิปอีกนะครับก็จัดไปครับให้เขามานำทัพอีกรอบหนึ่งนะฮะคราวนี้จะมันสนุกแค่ไหนนะครับผมทีมที่ชนะในเกมนี้นะครับจะได้รับเงินรางวัลไปเลยครับสามร้อยบาทนะครับผมและถ้าหากคุณอยากร่วมสนุกกับเรานะครับง่ายมากเลยครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะเข้ามาแล้วแนะนำตัวด้วยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับขออย่างเดียวเลยครับเพียงแค่คุณกด subscribe นะครับมันจะช่วยผมได้เยอะมากๆเลยนะครับเป็นว่าถ้าคุณกดแล้วก็ enjoy the video ครับอ่าผมขอไม่เอาเสียงของทีม Iron มาลงนะครับผมเพราะว่าอืม ฟังเองแล้วกันครับ
เดี๋ยวค่อยๆเดินย่องไปนะแบบตื้อดึบตื้อดึบตื้อดึบอย่างงี้
มันต้องมีคนดูมีดแหละ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่เยี่ยบอกผมอ่านขาด ตามผมมา ตอนนี้มีตัวนี้ตัวหนึ่ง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 พูดเลย เฮ้ยมีมิจริงด้วยเอ้ย
ช็อต ช็อตอีกตัว
Our spikes down.
What the heck?
Spike down mid.
ใส่นะพี่
เดี๋ยวดูหลัง อุ้ย
One enemy remaining.
เก็บไว้พี่ ตามมา
ไปเอนะไปเอนะ
ขึ้นที่ช็อตเลยขึ้นที่ช็อตเลย คิวจอเขาเล่นไหนอะตะเกีย
เอ
โอเคพี่ info ดีมาก
ใช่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 
ไปไปไป ไปพี่นุ่นวิ่งไปนะไปเลยพี่นุ่นไปเลย ไปพี่นุ่นวิ่งไป เดี๋ยวตัวนี้โอ้ผมปิดเอง โอ้ยโอ้ในรูด นั่นออกไปยิงก็ได้นะเขาเล่นปืนพกมาเลยอ่ะ
แต่มีคนได้ปืนใหญ่อะ
เขายังไม่ได้ตะเกียแต่ไม่ได้เขาได้แล้ว อืม เลยพี่นุ่น เลยพี่นุ่น เจมส์พี่นุ่นรอเข้ามาก็ได้ เอาเร็วๆขวาเลยขวาเลย
Enemy remaining.
ขวาขวาขวาพี่
อะไรวะ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งออกต้องวิ่งออก อ่ะเก็บไปเข้ามาด้วยได้ไหมโอเคไม่เป็นไร
มี
ดอยผมนะพี่ผมไม่มีแฟลชอ่ะ
เอาปืนใหญ่ไปละขอมัน
Need a drop. Thank you.
เข้าบีก็ได้
สุดรวย
เจนะที่ไม่ไหนไม่มา
เขาหมา
ที่หมาน่ะ ขยับแฟลชอ่ะ
อุ้ย
ขวาตัวนึงขวาตัวนึงขวาตัวนึง
Player standing.
อ้าว
Spike down B.
บนมาร์เก็ตพี่บนมาร์เก็ต
One enemy remaining.
สวย
สวยครับ
อุ้ยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
This is what I trained
แบกเกินแบกเกินแบกเกิน
โอ้ไม่ไหวแล้วมือสั่น มือสั่นไม่ไหวแล้ว
พี่มีแฟนยังพี่เอิญ
Can I get this?
ยังทำไมหรอ
โอ้ยถามไว้เฉย
ขอปืนหน่อย
หาเพลงฟังก่อนแป๊บนึงไม่มีไม่มีเพลงฟังแล้ว ยิงไม่โดนเลย ยิงหมาหน่อย
เมีย
เจ็บไหมเจ็บอุ้ย
หลังเมนมานะหลังบ้านเรามา
ใช่ไหม สไตล์นะ
One enemy remaining.
อันนี้บ้านเราบ้านเรา
โอ้ ชุบได้ชุบชุบเลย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 ชุบกัน
Player standing.
ชุบมันเบ็ดก็ได้ชุบ
เขาอยู่เลน ไม่ไปไปไป
One enemy remaining.
สวยพี่
โอ้ยสวย
ชุบมาเบ็ดของจริง
เมียนเตีย
เราพอดกินน้ำได้ไหม
ได้
อุ้ยน้ำหกโอ้ยเรียบร้อยแป๊บนึงพี่ ต้องยินนิ่งจริง น้ำหกใส่เมาส์ สวยพี่ยิงหมาหน่อยหมานะ
ในสายตัวหนึ่ง
รอใครนะไวเปอร์
Last player standing.
เช็คทุกที่ยกเว้นตรงกลางเออ
ตี
ก็มันจบเร็วก่อนตลอด ไม่เขาก็ดัน
โอ้กดเลยกดเลยพี่กดเลย ไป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 พี่เอ็มไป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 พี่เอ็มไปไปไป
โอ้ยสัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นโอ้ย
กดอีไม่
โอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เลโลพี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เล่นข้างหลังได้นะ
Last player standing.
อะไรเยอะแยะอะไรเยอะแยะก่อน
Team Ace.
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เปิดมาเปิดกลับไม่รู้โนเนียไปหมด
มองไม่เห็นเลยเลยอ่ะเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
พี่พี่นุ่นไปรอเอเมนได้ไหมพี่
ได้ได้
ไปพี่เอิญเดินคู่สกิลกัน
เขามามาเช็ค ไม่ได้หรออ่ะ สคนสเปรย์ด้วย
Cutting their vision.
มีตัวหนึ่ง
What the fuck
Spike planted.
มีลายอาบนะปื้ม
Resource. Last player standing.
โอ้คมจริง ไม่เรื่องนาวได้พูดเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ย
ตรงไหนนะ
Destroy. Swarm grenade out.
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลย
Placing swarm grenade.
โอ้ยเชี่ย
ขวาตัวหนึ่งตรงนั้นแหละซ้ายตัวกู
ร้อยห้าเอือ อะไรวะไม่โดนเหรอไม่ลงเหรอ
น่าจะอะไร
เล่นปกติก็ได้
โอเคโอเค
เอ้า
Swarm grenade out.
ช่วยได้ไหมพี่โอเค
Last player standing.
โอเค
Good.
พี่นุ่นเดี๋ยววางป้อมไว้บนนี้ก็ได้นะบนป้ายบนนี้
เราไปดูมิดดูมิดทะเล
โอเคโอเค
ไม่ไม่ต้องดูนี้หรอกแต่วางป้อมไว้บนข้างบนป้ายก็ได้เขาดันเขาเริ่มดันแล้ว
<laughs>
จะอ๋อไม่มีใคร
ไอ้ปื้ม
Return to dust.
ชุบได้ไหมชุบได้ชุบได้ชุบได้ชุบชุบชุบลองหลังเข้านะหลังเข้าป่ะน่ะ
Kill my ally. My double's dead. Stealing sight.
ไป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 สเปกเตอร์สวย
นัวจัง ตัวให้นะคะ
ตันบ้าใครเปิดเพลง เฮ้ยเฮ้ยสมเก่งจังวะ นู่นแลนเดอร์ก็ได้พี่ เล็งรอแล้วพี่นุ่นเขาโดดลงมายันละ ยืนยืนเนี้ยแหละพี่พี่ยืนละ
One enemy remaining.
เขาต้องออกมาตรงนี้ละ สวัสดีครับพี่เอิญ โอเคแต่ว่าทีมนู้นเรเดียนเอาจริง
รู้ได้ไง เขาอาจจะแบบหลอกก็ได้นะว่าแบบ สู้กับไฮรอนแต่จริงๆไม่ใช่
เกมอีกแล้ว
แต่เขายิงกติไม่โดนผมด้วยประเด็นอะ
เอาบอทวางไว้ข้างหลัง
เออลืม
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
มิดมิดมิดมานะ
Spike down B. One enemy remaining.
มิดบ้านเรา
Spike planted.
ไปสู้ได้แตงโม
ปืม
อืม
โซว่านะ ซ้ายตรงเนี้ย
เฮ้ยได้ไหมพี่ ลองลองบีเมนบีเมนบีเมน
Blinded. Hawk out.
ระวังหลังนะ
Last player standing.
ตัวสุดท้ายอยู่
นี่อยู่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 นี่
ไม่ไงพี่ไม่ทำไมฉัน
ว้าวอาเลสซะด้วย
เดย์ต็อกกับว่าไม่วันแตบนะ
Flawless.
เอา ฝาขายเราจะไปซื้อฝาขายเล่น
Cutting their vision.
เฮ้ยช่วยหน่อย โอ้
One enemy remaining.
What the heck
Placing swarm.
หลังพี่นุ่นตัวนึง
Swarm grenade out.
จริงๆเอาหยอกเล่นเฉย
Destroyed.
เฮ้ยปื้ม
หลังจริงๆนั่นน่ะไม่ได้หยอกเล่นแล้วมาจริงๆนะ
อย่าหาทำนะฮัลโหล
พี่นุ่นพี่นุ่นพี่นุ่นซื้อ alarm bot ปะวาง alarm bot ตรงนี้ได้ปะ
ได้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 
แล้วให้พี่เอิญมาวอลเอเมน วอลเอเมนแล้วก็เดี๋ยวเล่นกันตรงเอกับเอเมน
โอเค มา
วอลอะไรพี่วอลอะไรไป ทำอะไรดีวะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
อุ้ย
โอเค
One enemy remaining. Spike planted.
ลูกซองวะ
น้องลูกสองหรอก จะจะปิดเกมจริงแต่มันยืดถ้าเขามาบอกผมนะพี่ผมวิ่งไป
โอเค มา
เอาไม่รู้พี่พี่
Here. Bot coming back.
พี่มีสโลปปะ
ไปสิ
ไม่สิโอเครู้แล้วเป็นผมคิดวิธีได้หรอกครับ
โอ้ my god ปิงขึ้น
โอ้ไม่ตายเชี่ย
Spike planted.
แรงนี้ซื้อปืนเป็นเหรอเนี่ย
Recalling my bot.
สายใกล้พี่นุ่น
One down.
สายพี่นุ่น
Three. Last player standing.
ว้าว เยอะไปไหนก่อน
แบบเดิมเลยก็ได้พี่นุ่นพี่วอลแล้วพี่พี่รอแล้วพี่มาเล่นตรงนี้ก็ได้ถ้าเขายิงถ้าเขายิงน้ำแข็งถ้าเขายิงน้ำแข็งอะพี่สโลสโลไว้ก่อนแล้วผมวิ่งไป
ให้ไอ้นี่ไปให้ละกัน กุ๊กไก่
ระวังนะ
Turret out.
เอ้า
โอ้
One enemy remaining.
สวยไปหน่อย
รอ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 
B.
ไปฮิวให้แป๊บนึงนะ
สวยสวย
I have more tests to run.
ยิงอะไรไม่ตาย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะพี่นุ่นเดี๋ยวก่อนนะ
ยิงอะไรไม่ตาย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
เมื่อกี้ผมผมต้องเสียก็ผมต้องเสียจังหวะไปยิงเลยนั่นน่ะ
โอ้ขอโทษไม่รู้อ่ะนึกว่ามันแตกแล้ว
สองตัวพี่
One enemy remaining.
ร้อยสามหกอะเอาตัวนี้ไม่ลงตัวนี้ไม่ลง ถอยได้พี่นุ่นเอ้ยถอยได้พี่เออฮิวตัวเองได้พี่ทำมาทำมา ได้ได้ได้
Scout destroyed.
ลองเขาแฟดนะ
เก็บออฟ
เขาถอยเขาถอย เขาน่าจะเจ็บแล้วอะตะเกียบ
วางวางเป้าไว้ก็ได้พี่นุ่นวางเป้าไว้วางเป้าไว้แล้วพี่ก็ไป บิน เดินติดติดกันก็ได้พี่เวลาเสียคนจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ สวยครับ
เกมมันน่ากลัวจัง
น่ากลัวดิเจอเล่นลูกซองเนี้ยพี่นุ่นถ้าเขาวิ่งรัดบอกพี่บอกนะถ้าเขาวิ่งรัดพี่ยืนตรงนี้ก็ได้เรียนฟังเอา ถ้าเขาวิ่งรัดพี่บอกนะ
อืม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 
อือหือ มา
นี่เหรอ
I've got your trail.
ยิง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 จะได้ฟิตหน่อย
Found one.
โอ้ยหลังเข้า
โอ้กดอีไม่ทันนี่
My double's dead.
สวยพี่นุ่นกดติดได้พี่นุ่นกดติดข้ามประตูเลย นั่นแหละพี่นุ่นขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
Bot coming, bot coming.
ปาระเบิดทิ้งไว้เฮ้ย สู้ก็ได้นะเขาวิ่งมาเอา แป๊บนึง ปาดอะไรก็ได้
Spike planted.
น่าจะข้างนอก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 พี่
ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่แล้วใช่แล้ว
อย่าลืมวางบอลอารามบอลมิดนะพี่นุ่นเขาน่าจะเขาน่าจะเดินแฝง
อืมอืม
วอวอแบบเดิมก็ได้อย่างนั้นนะ ดีอยู่
Alarm bot out.
บี
บีป่ะ
บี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 
ผมขอยืมปืนได้ไหม เพื่อน
Bomb grenade out. Placing swarm grenade.
เข้ายังเข้ายัง
Out.
ยังยัง ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไว้ดรอปนั้นข้างในตัวนึง
Down B.
เข้าไปแล้วสองตัว
สไปเดอร์
รอเลยรอเลยสไปดรอป เฮ้ยปิง
One enemy remaining.
โอ้ยปิงอีกไอ้เหี้ย
Still in sight. Cutting their vision. You should run.
ถอยมาปึ้ม อันตีนะ อันตีนะ ทุกคน
โอ้ my god
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเคไม่ยิงแล้วยิงแล้วพี่นุ่น
ไม่ตาย ไม่ตายปื้มขอโทษเลยว่ะ
เอ้ยเขาไม่ตีพี่นุ่นเรายิงเลยสวยขวามือพี่ ตัวครับ
สวยครับ
โทษเลยว่ะยิงไม่ได้ แปดสิบมั้งนะ
ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยครึ่งชั่วโมงประมาณสิบว่าไม่คุ้มจะดี
Wall raised.
อุ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ my god
เอาเลยเอาเลย
Last player standing.
โอ้ my god
อะไรไม่รู้พี่นุ่นโอเค
One enemy remaining.
อะไรขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวดูพี่ดูเอเมนไว้นะผมดูไอ้ช็อตนะ
วางไหนเดียว
พี่ดูช็อตผมนะ
มีบอทดูอยู่
I've got your trail.
โอ้เหี้ยเอ้ย
One enemy remaining.
กดตีเลยพี่กดตีเลยกดตีกดตีโดดลงเลยพี่มันเขาจะเปิดตีเขาจะเปิดตีพี่พี่โดดลงเลย under ตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
โอ้อ้อม
โอ้ออม
พี่นุ่นไม่ยอมเชื่อผมไหมผมบอกไว้โดดลง
อ่าขอโทษ
เดี๋ยวนะขอคิดคิดที่แก้ปัญหากัน วางวางเลยพี่ ยิงหมาหน่อยพี่ยิงยิงยิงหมายิงอะไรให้หมดเลย
Bomb buddy out. Satchel out. Satchel out. Spike down A. Last player standing.
เอาหรือขวา
ว้าว
Defenders win.
โอ้ยร้อยหนึ่ง
What the fuck โคตรนัว
เออครับ
นัวมากเลยครับ
ครับผมเหมือนกันครับ
เวลาเราอยู่ในจุดสถานะที่เราเสียเปรียบใช่ปะ เราต้องเล่นปืนที่ได้เปรียบ
ผมผมบุกไม่ได้เลยอ่ะ
บุกได้ได้ไงอ่ะโดนลูกซองตัดอ่ะ
<laughs> ไปบีก็โดนคิวจอยแน่
ไอบีก็โดนคิวจอยเบรกมาเอก็โดนลูกซองตัด
แต่แต่ถ้าสมมติตาที่แล้วเราลองไปบีใช่ไหมเราอาจจะได้ เราอาจจะมีโอกาสชนะอยู่นะ
ผมมันจะมันผมแค่ แค่แบบแค่คุมไปทั้งแบบแล้วแค่นั้นเอง
ครับ
ตอนแรกกะจะไวเปอร์มาแล้วมีคนดึงไว้
ถ้าเราเอาไวเปอร์มาใช่ปะ มันจะกลายเป็นว่าเราอ่ะต้องไปดู A main A short แล้วก็ mid แล้วก็ B main ใช่แต่พอเราเอาเคกาปุ๊บเราดู mid ได้เราดู B main ได้ มีเศษด้วยเศษวอล A main ดู A short ได้ สบายถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าแบบถ้าทีมดูเล่นกันเล่นแยกกันเยอะๆหน่อย เล่นแยกกันหลายที่อ่ะมันก็อาจจะชนะแหละ
ใครเล่นเลยนะครับเนี่ย
ผม
อ๋อ ผมเล่นโซว่า
ฮัลโหล
โซว่า
เดี๋ยวก็โดนด่าอีก Radiant เกมลูกซอง
Radiant Radiant ยิงยิงยิง Sheriff
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจากนั้นไม่เอาจากนั้นตัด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 
โอ้ยอย่าตัดเอาอย่าตัดเอาลงเลยครับ